คือโดยสภาวะเนี่ยมันไม่มีตัวเราปฏิบัติผู้ที่ปฏิบัติคืออริยมรรคมีองค์8เข้าใจไหมเพราะว่าตัวเราของเราเนี่ยมันเป็นแค่ธาตุที่มายึดอยู่เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติจริงๆก็ใช้ข้อปฏิบัติผู้ที่ปฏิบัติคืออริยมรรคมีองค์8เพราะฉะนั้นเมื่อไปถึงยถาภูตญาณทัศนะไปถึงปัญญาสภาวะของความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดมันก็จะหลุดออกไปโดยอัตโนมัติเพราะไม่มีตัณหาเมื่อไม่มีตัณหาก็จะหลุดไปแต่ถ้าเราเริ่มปฏิบัติด้วยตัวเราของเรามันก็จะเป็นอาสวะไงเป็นภพอ่ะยังมีตัวเราของเราเป็นความสมมุติขึ้นมาสมมุติเพื่อมาปฏิบัติแต่ไม่ได้ไปเดินมรรคคือไม่ได้ใช้อริยมรรคมีองค์8เพราะผู้ที่ปฏิบัติเพื่อเป็นไปทางหลุดพ้นหรือเพื่อไปนิพพานเนี่ยสภาวะของผู้ปฏิบัติจริงๆคือมรรค8พระพุทธองค์บอกแล้วว่าอริยมรรคมีองค์8เนี่ยเป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์นะไม่ใช่ตัวเราที่จะดับทุกข์เข้าใจไหมผู้ที่ดับทุกข์จริงๆคืออริยมรรคมีองค์8เพราะฉะนั้นการที่เราทำความเข้าใจเนี่ยปัญญาตัวนี้แหละที่ไปเห็นสัจจะความจริงตัวนี้แหละคือมรรค8ค่อยๆพิจารณาไป